เดี๋ยวกูเต้นแล้วกัน
ฮะ
กูเต้น
เออเออเออ สัตเฮ
อะไร
อะไร
มึงก็ร้องไปดิมึงจะมาด่ากูทำไมล่ะ
กูกูจะเกินอยู่นี่ไง
มึงก็เกินไปเลย
สัตเฮ
มึงมีอะไรในใจกูไหมเนี่ย
อะไรล่ะ
แล้วมึงมาด่าอะไรกูเนี่ยอะไรสัตว์สัตว์อะไรเนี่ย
สัตเฮภาษาอินเดียแปลว่าสะอาดเท่
อ๋อ
มึงไม่รู้ภาษาเขาไง
อ่า
สัตเฮ
สะอาดเท่
เออมึงแปลไปเลยไม่ต้องเต้นแล้ว
กูแปลด้วยเลยแต่เขาไม่รู้
ดีดี
นามานี
แปลสิพี่
มันว่าผมเนี่ยหัวหน้าอะไรหน้าหมาอะไรอีกเนี่ย
ไม่มี
อะไรหน้าหมาอะไรของมึงอีกเนี่ย
หน้าหมาอะไรเรา สัตเฮสะอาดเท่หน้ามานี่แปลว่านานามานี่มาฟังเพลงอินเดีย
อ๋อ
สัตเฮ
สะอาดเท่
นามานี่
แน่นะนะมานี่มาฟังเพลงอิตาเลีย
อืม
พ่อแม่นามาไหม
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมากันไหม
โคตรพ่อคนแม่มึงนามาไหม
แล้วกูจะแปลไงเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ของแม่แม่ทุกคนเนี่ยปู่ย่าตายายเนี่ยมากันหมดทั้งบ้านไหม
โอ้ ย คนพ่อคนแม่มึงหน้าหมามาไหม
แล้วคุณพ่อคุณแม่มึงก็มาไหม มึงบ้าไงฮะ
มึงร้องไปเลย
มึงจะเกิดอะไรงี้เดี๋ยวร้องก็ร้องไปเลย
ร้องไปเลย
เฮ้
สนุกขนาดนั้นเลย
มึงเป็นอะไรเนี่ยกูเพิ่งขึ้นท่อนแรกนะเนี่ย
อะไร
เออเพิ่งเฮง เหนื่อยเลยเต้นเมื่อกี้
ยังอันนี้กูตั้งท่า
อ๋อตั้งท่าเฮ้ โกซิตี้ แอมไน โชเลงเก โชเลงเก แอมไน เย่เย่เย่ เฮ โกซิตี้ แอมไน โชเลงเก โชเลงเก แอมไน
จุ๋ย
ตุยไม่ได้เต็มหิอุ๊ย เต็มหน้ากูเลย
ปนเปลี่ยนอยู่กับหน้ากูเนี่ย
เห็นหน้ามึงสวย
พี่